สวัสดีนะครับเช้าวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2568พี่น้องเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตลาดนัดโคกระบือ หนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมันนี้นะครับรถติดข้างนอกติดร้านนะครับมีงัวพอนะครับไปเบิ่งอยู่นะครับ ข้างในก็ คือคักอยู่นะครับ เมียลูกลูกเมียนะ สูง145บวก150นะ แม่ลูกลูกตัวเมีย แม่ลูกเจ้าบาทนะครับปาน แม่ลูกเจ้าบาทนะครับ
ว่าที่หาได้หล่ะแม่น
45,000 45แม่ลูกลูกแม่มันยาวดีนะ ยาวนะครับ ครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะเครื่องดำๆนะหนังหนายนครับ หนังหนายนเลย45นมสีนมสวยนะครับ งัวใหญ่ งัวใหญ่เอาหัวเนาะนะครับ นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ใช่ตัวนั้น
แม่ลูกอันนั้นลูกแรกครับ
แม่นลูกแรก
ลูกแรกค่าจักบาทครับผม
อันนั้น26
26,000แม่ลูกลูกแม่ลูกแรกนะครับ กินนมดีดีนะครับ26,000สดๆอยู่นะครับขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับ ขอบหูดำ แข้งขาดำ เครื่องดำ
มันเข้ามาแต่ว่าแดงมันบ่ได้กินหญ้าแวบเหมือน
ครับ ครับ ใส่เบอร์นะครับ
065
065
659
659
7595
7595นะครับสนใจโทรมาสอบถามมึง มาได้ใส่เนี่ย
เห็นไหม
อยู่ใส่เนี่ย
อยู่ละเอียดอำเภอเมืองนี่ล่ะ
ครับเอาอำเภอเมืองนะครับงัวอยู่อำเภอเมืองเพื่อนนะครับสนใจกับแวะมาเบิ่งใดนะครับ
สนใจกัน
โทรมาสอบถามเบิ่งนะครับ
ก็คือเก่าหั่นล่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับงัวใหญ่งัวงามก็มีหลาย สาวหัวโล้นนะครับ ครับสาวสูง140อยู่140บวก ข้างใน นะครับงัว พอมีอยู่นะครับ สาวหน่อย12นี่ล่ะ สาวน้อย12 14,000นั่นว่ามันอยากนะ สาวน้อยสูง120แดงดีนะครับมุมข้างหลังไม่เห็นนะครับ โอ้ตื่นสนามนิดหน่อย มันอยากตื่นสนามนิดหน่อย สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
086
086
224
224
8462 ครับ
8462นะครับสนใจ ฉีดใหญ่นะครับฉีดใหญ่หนังหนาดีนะครับหัวโลดนะครับ หนุ่มน้อยๆสูง120บวกนะครับ หมื่นคนนะครับมีคนมาให้มา 10,700 กันขาดกันอยู่300 <laughs> มันนี้เวียดนามซื้อหลายนะครับ ห่างไทยกับนะครับ ในทุนรายใหญ่ก็หลายอยู่นะครับมันนี้นะในขายหลายอยู่นะกำลังต่อกันอยู่ แม่ลูกลูก ตัวผู้นะสูง140บวกนะครับ
ลูกตัวแรก
ลูกแรกนะสดๆใหม่ๆนะครับหนังหนาๆ ทาเหยิงครับ แม่ลูกเจ้าบาทนะครับ 22,000 นะแม่ลูก145บวกครับเลยหัวไหล่ ครับ ครับยาวเลยครับ ยาวนะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นะเศร้านะครับหลักสองเศร้าสอง
นี่ละเนาะเฮาก็ได้ เงินประกันบ่หาตืมมันบ่ได้ดิเนาะ
16,000มันราคาเบาๆนะครับ แดงดี <laughs> เออนะครับ 26,000นะเอ้ย16,000 16,000 16,000 <laughs> นะครับเครื่องดำดีนะครับ16 16นะครับ ยาวดีนะครับสูง130นะครับ สาวน้อยสูง130ครับ16
แม่สาว
แม่สาวใหญ่
เอาหน่อยเดี๋ยวเขากันตอนนั้นได้เขียวฟัน
ม่อนนี่ฟันน้ำนมอยู่นะครับสาวน้อยฟันน้ำนมสูง140บวกครับ ค่าเจ้าบาทนั่น
หาเปิดไปเท้าหา
25,000นะครับ25,000เนาะเครื่องดำดีนะครับ เครื่องดำดีนะครับเครื่องดำนะครับหางสวยนะครับนะครับ หนังหนาย่นดี ครับหนังย่นดีนะครับหนังหนาชีดใหญ่หนังหนาดีนะครับ ขวัญยี่มองนะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
083
083
947
947
0615
0615นะสนใจโทรมาสอบถาม มื้อนี้ บรรยากาศทางร้อยเหนือก็เอื่อยๆนะมื้อนี้นะครับซื้อหลายอยู่แต่ว่ากับ ซื้อหลายเนี่ยซื้อหลายแต่ว่าราคาอ่อนนี่ก็ <laughs> เวียดนามซื้อถือคือเก่านะมื้อนี้ ซื้อถือคือเก่านะครับ ร้อยเนื้อก็ได้ขายหลายอยู่นี่นะ หมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆนะครับ 16 16,500นะร้อยนี่นะครับ ถือนะครับมื้อนี้ร้อยเนื้ออ่อนนะครับ มุมนี้ก็มีสาวสวยๆอยู่นะครับ สาวน้อยสวยๆนะครับ โอ้ มีแต่ง่วงงามๆนะ <laughs> มุมนี้มีแต่ง่วงงามๆนะ งัวหลายอยู่แต่ว่าบรรยากาศเอื่อยๆมื้อนี้นะครับ ชิลๆแบบ ใจเย็นนี่กันนี่ดีนะครับ ในห้างในทุนมื้อนี้ใจเย็นกันนะครับ เวียดนามก็ ซื้อแบบเอื่อยๆนะครับ แต่ว่าได้ขายหลายอยู่นะครับได้ขายหลายอยู่ แต่ว่าบรรยากาศต่อรองมื้อนี้เอื่อยๆนะครับ ครับงัวหนาแน่นอยู่นะครับในห้างกับ เพิ่นกำลังต่อกันอยู่นะครับแม่นั่น จักบาท นะครับอ้วนๆ130บวกนะครับ135นะครับ หมื่นหน่อยๆ 13,000 สาวเกือบร้อยสูง135นะครับ ภาพรวมแล้วหมื่น 12,000 13,000 14,000นะครับวันนี้ครับ ซื้อกันหมื่นน้อยๆนะครับร้อยหมื่นนิดๆนะครับมัน มื้อนี้งัวใหญ่บ่ค่อยแล่นนะครับงัวใหญ่นิ่งๆครับส่วนมากได้ขายร้อย 13,000 14,000ครับ 16,000ครับ ทางนั้นกำลังต่องัวโค้ง หลอดหมื่นนี่ สูง130จ้อยๆ 5,000ได้บ่ล่ะ นะครับ
5930สกลนคร เอาถ้าได้ยินประกาศแล้วก็ เคลื่อนรถนะครับ 5930สกลนคร
แม่ลูก9,000นะครับ นะครับ สูง125บวก130นะครับ แม่ลูกจ้อยๆโคมละ9,000ครับมื้อนี้โคมละ9,000ก็มีนะครับ ภาพรวมก็ยังราคาอ่อนๆคือเก่านะครับมื้อนี้นะครับ ร้อยใหญ่ได้ขายหน่อยนะครับ ร้อย20,000ขวมก็ นะครับ ตึงนิดหน่อยมื้อนี้นะครับส่วนมากได้ขายร้อย17,000 16,000 17,000 18,000นะครับ ขายราคานี่อ่อน นะครับขวมสองไปเหยียบตึงนะครับได้ขายบ่จักตัวนะครับ ครับนี่113ร้อยนี่13,000สูง125บวก130นะครับ12,000 13,000อ่อนๆคือเก่านะครับ งัวได้ขายประมาณ 30% นะครับงัวใหญ่ นิ่งนะครับ สภาพคล่องครับบ่ค่อยนี่ปานใดนะครับ เรื่อยๆเอื่อยๆนะครับเอื่อยๆเรื่อยๆชิวๆนะครับ สภาพโดยรวมนะครับบ่นะ
ว่าไปทั่ว